แทงแทงแทงพี่โจ๊กแปลงกับข้าวกะ
อ๋อวันนี้ทำคุกกี้ คุกกี้ มีใจทำคุกกี้คุกกี้
คุกกี้แล้วเปิดหนังสือตัว
แม่น นี่
อันนี้มันสปาเกตตี้ไข่กุ้ง จะไป
อ่าน
คุกกี้เลยจะได้
อ่าน <laughs> เพราะว่าอยากจะลองทำก็เลยเปลี่ยนใจว่าโอ้แบบเนี้ยละคุกกี้คุกเกอร์เนี่ย เนี่ยสปาเกตตี้ดีกว่า
เอาแล้วเตรียมของไว้แล้วสปาเกตตี้ก็ใจหมูนี้ได้กะ
อ่า บ่ได้
อันนี้อย่าง
อันนี้เนยสด
เนยสด
เนยสด
มันสดออกมา
บ่ใจมันเป็นเนยสด เนยสด เนยจืด
อ๋อ
เนยเค็ม อันนี้เป็นเนย อันนี้เป็นเนยเค็ม อันนี้เนยเค็มอ่า
เนยเค็ม อันนี้ดู
อันนี้คือข้าวปุก
ฮะ
อันนี้คือแป้ง แป้ง แป้งนะครับนี่
ข้าวผูก
ใครๆที่ถามว่าอย่างคุกกี้ของไอ้โจ๊กถึงดำนะครับ ผมใช้แป้งยี่ห้อเนี้ย ยี่ห้อตลาดตลาดเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้ไอ้อย่างที่มันเกินกว่านี้เลยอืม
ยี่ห้อสีสีสีส้มดำ
อ่าเป็นคำว่ากาพัด กาพัด
อ๋อกระพัด
ฮ้องในวงการว่ากาพัด
อืมนั่นก็มีอย่างน้ำตาลทราย
และนี่คือน้ำตาลทรายครับ
อันนี้น้ำปลา
น้ น้ำปลาที่พะรสแตวไม่ใช่
จิโช
อันนี้คือกินวานิลา
มันจะ
กินวานิลาเออแต่เหมือนจิ๊กโชว์เนาะ
<laughs> อ๋อ
เออพิษ
กิน กินวานิลา
อันนี้วานิลา นี่กินวานิลา
โอเค
ครับ และอันนี้กระตากกระตากครับ
โอ้ไข่แฟด
อ่าปัจจัยแฟดอันนี้ใจไข่สองแกนไข่ยุงลาย อันนี้ไข่ยุงลายเนี่ย
ไข่ยุงลายอ่า
อันนี้น้องนับตังชอบเลยเนี่ย ไข่ยุงลาย
อ๋อไข่ยุงลายสองแกน
แล้วก็หัวหอม
หัวหอม
เอามาประดับนี่ให้มันดูดีให้มันดูดี
สปาเกตตี
นี่คือว่าจะเตรียมสปาเกตตีตัวแล้วกันนี่พริกไทยอัน
ถั่วดิน
ตรงนี้ปัจจัย
ถั่วดินในครัวยัง
อันนี้ถั่วดิน อันนี้ถั่วดินคั่วแล้ว
โอ
อัน้ วันนี้เป็นคุกกี้ธัญพืชนะครับ
กับเค
ถั่วดินเนาะ มีข้าวโอ๊ตนะครับ แล้วก็มีงา มีทุกอย่างที่เป็นธัญพืชอะ
อ
ที่ที่ในืโลกนี้ที่จะหาได้นะ
ม
ว่าตอนแรกว่าจะซ่อหางาขี้ม่อนแล้วก็ทีนี้งาขี้ม่อนนะ
กำลังปลูก
แม่น <laughs> กำลังปลูกก็เลยแบบตันสกรรมนะครับประมาณนี้ครับ
<laughs> อ๋อรอบหน้ารอบหน้า
และนี่ก็คือหนังสือทำอาหารนะครับ
อืม
สเต็กห้องแถวครับ
อ๋อเปิดหนังสือสเต็กเพื่อที่จะทำคุกกี้
แม่น
เยี่ยม
เจ๋งก่อน
เจ๋ง
และก็นี่คือหม้อนี่ครับ อันนี้จะเป็นหม้อที่เขาจะไว้ตีคุกกี้
อืม
อันนี้กิโล
กิโล
กิโล
ตาจ้าง
บ้านผมห้องกิโล เมืองเนาะ
ตาช่าง
อืม
อืมนี่ตาช่าง
เอ่อประมาณนี้แหละเดี๋ยวก็ต้องร่อนแป้งร่อนแป้งเสร็จก็ปนปนสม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 นะกะมันถึงลำ
อืม โอเค
ครับ
ไป
ไปไหนไม่ช่วยทำ
ทำไป เออจะรอกิน
โอ้
ได้สุกแล้วห้องเด้อ
ครับสปาเกตตี้อ่ะ
จะไปชิมไปทำไปตั้งใจทำนะคะพี่โจ๊กค่ะ
ครับ